มาแล้วแก้วตา สุขอุราอยู่บ้านเจียงไฮ้ จากเมืองเชียงรายเวียงชัยบ้านป่า จำจน นี่มา ร้องลูกทุ่งไทย จำได้ ไหมน้อ คิดถึงพ่อที่ อยู่เชียงราย มากลับมาครั้งใหม่ หวังจะให้แฟนเพลงเมตตา กลับมาครานี้มีเพลงมาฝาก ลูกทุ่งสาวผู้ทอนคนยากใจก็อยากขอดังอีกครา แม่ยอมลำบาก เพราะอยากให้ลูกสบาย เหนื่อยกายเหนื่อยใจไม่ยอมพ่าย ต่อโชคชะตา นอนดึกตื่นเช้า กลางวันเอาใจลูกค้า เรียนน้อยแรงด้อยราคาอาชีพแม่ค้าก็ต้องจำทน สู้ไปไม่บน อดทนเพื่อลูกเรื่อยมา แม่อยากเห็นใบปริญญา ที่แลกมาจากเหงื่อคนจน เห็นลูก กี่ข้าวแล้วเจ้า เจ้าโอเดตเจ้ากี่ข้าวใกล้ป้อยแม่อยาก กี่ข้าวแล้ว แกงปี แกงปี แกงปีเจ้า <laughs> แกงปีนี่แกงปีแกงบะฟักแก้วใส่ไก่ข้าวนึ่งเจ้า ล้างถ้วยอ่ะ พวกมันเฮือกับเมือแล้วพวกมันเฮือกับปิ๊กจังใหม่แล้วเจ้า แกงปี เป็นอาหารอินเตอร์เป็นอาหารเมืองนอกแต่ต้องมากินที่เจียงไฮ้เท่านั้น แกงปี แข้งปีก็คือแกงปีนะเจ้านี่ล้างถ้วยอยู่เนาะ เจ้า แม่คอยสานต่อ ลูกอย่าน้อยใจ มุ่งมั่นไปอย่าแคร์ปัญหา อาจมีบางครั้ง เหนื่อยใจกับความเววา แม่หวังพึ่งใบปริญญา ที่ลูกแม่ข้าคนนี้ทำได้ หลายๆ คนถามว่าโอเด็ตหยังมาเสียงดี เพราะวันนี้กินแข้งผี แข้งผี ก็คือแก๋งปี๋เจ้า แล้วก็แก๋งบะฟักแก้วใส่ไก่เจ้า ล้างถ้วย แค่นี้นะเจ้า โอเด็ต70 กิ๊บมหัศจรรย์รายงานจากตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย สวัสดีเจ้า